มุมนี้มุมสวยของที่สวนอีกมุมเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก้
ครับผม
นี่เช้าๆนะคะ หลังฝน ช่วงนี้เราจะผ่านฝนไปด้วยกันนะคะ พี่เก้บอก นี่ค่ะ
ฝนมาเดี๋ยวน้ำค้างต่อเลย
ใช่ เดี๋ยวน้ำค้างต่อเลย โอ้เลิศเลยนี่ค่ะโอ้โหนี่เป็นไฮบริด FH code ทั้งหมดเลยของที่สวนเนาะนี่ค่ะโอ้ไฮบริดจันเงินสวยมากนะคะ ถ้าใครเห็นต้นจริงเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเขาค่อนข้างแตกต่างและโดดเด่นมากเลยนะนี่ FH4 นะคะ นี่ตัวนี้ FH4 นะคะ เขาจะใบยาวหน่อย ตัวนี้ FH6 เขาจะใบกลมขึ้นมาค่ะ สวยมากค่ะ ตัวนี้สยามนฤมิต FH53 นี่สยามเนรมิต FH14 ค่ะ ฝากติดตามสยามเนรมิตของสวนเลยรวยกับเจ๊ด้วยนะคะ ก็มีอีก code หนึ่งที่เฮียรับไปทำตลาดนะ สวยมากรหัสนั้นก็สวยมากๆค่ะ นี่เห็นว่าเริ่มปล่อยออกได้แล้วเนาะสวยมากค่ะ นี่สฟิงค์ค่ะ FS29 ค่ะ โอ้ FS14 ต้นนี้สวยมากเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ มีพี่ๆหลายๆคนถามว่าเรามีไฮบริดอะไรบ้างเนาะ โหช่วงนี้ก็คือเริ่มปล่อยเริ่มส่งเป็น PDF นะคะ แต่เป็น PDF ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะให้ไปเลือกดูก่อนค่ะ เพราะว่าต้องเรียบเรียงต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะนี่ สวยมากค่ะ ตัวนี้หยกจักรพรรดิค่ะ FH 46 ค่ะ นี่ FH 50นะคะ นี่ตัวนี้ FH 32นะสวยมากนะคะ อยู่ในดำโบราณ Yellow Sapphire Collection นะคะ นี่ต้นนี้สวยมากนะ เข้าส้มสวยมาก ใครอยากได้ไฮบริดที่มีความดำโบราณเข้าแล้วก็เข้าสีได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้สวยเลย ตัวนี้ FH 7ค่ะ นี่ตั้งฟอร์มกันใหม่ FH 18นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ FH 50นะคะ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำโบราณด่างขาวพีชนะคะ ตัวนี้ FH 50ค่ะสวยมาก นี่เป็นไม้กลายสีหนึ่งเดียวของที่สวนเลยโอ้มีหลายรหัสนี่ ตัวนี้ตัวปังอีกตัวเลยค่ะ นี่มีช้ำเล็กน้อย FS21 ค่ะ ตัวนี้ Night Butterfly ค่ะ นี่สวยมากๆค่ะ นี่พามาชมพามาชมนะคะ จบในคลิปไหมไม่น่าจะจบค่ะ เพราะว่าเขามีกระจายหลายต้นนะคะ ตัวนี้สามสายเลือดเลยนะคะ มีพี่ๆหลายคนถืออยู่นะ น่าจะถืออยู่3ท่านนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มีสายเลือดนาคนะคะ สวยมากนี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ เป็นความลงตัวของสายป่ากับสายเมืองที่ลงตัวมาก แล้วก็ พอพัฒนามาได้เนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรงขึ้นเยอะมากนะคะ นี่ฝากด้วยค่ะตัวนี้ FS36 สวยมาก และให้หน่อค่อนข้างดีนะคะ เวลาเรารับเข้าสวนเนี่ยเราสามารถแยกหน่อ ขายได้ค่อนข้างเร็วกว่าในหลาย ๆ code เลย ตัวนี้น่าสนใจมากค่ะสามสายเลือดมีนาคด้วย นี่ค่ะโอ้ข้างบนนั้นอะไรคะ FS1 แน่นอนเลย
นี่
โอ้ตัวนี้เป็น Red Dragon นะคะ สวยมากนี่ FS1 เป็นตัวรหัสแรก ๆ ของที่สวนเลย นี่ข้างบนขึ้นไปอีกเยอะแยะมากมาย มี Pink Pastel อยู่ตรงนู้นด้วยโอ้โหนี่ไกลมากค่ะ นี่ไกลมากดูสวยมาก การเข้าสี layer สีเขาละเอียดมากนะคะ แล้วก็เข้าเป็นโทนชมพูตุ่นๆนะคะ ใน layer ด่างด้วย โอ้ สวยมากค่ะ นี่แล้วมาต่อกันด้วยต้นนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น FH 13 นะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะเขาจะมีความเหลืองค่อนข้างสูงเลยนี่ ก็มีความละเลือพีชอยู่ในตัวด้วย ตัวนี้ก็อยู่ในดัมโบลาน Yellow Sapphire นะคะคอลเลกชันเหมือนกัน FH 13 ค่ะ นี่มีพี่ๆหลายๆไม่แน่ใจว่าก็มีหลายท่านเหมือนกันนะถือนะคะ ตัวนี้ 32 ค่ะ นี่ 32 จะบอกว่าสวยมากค่ะ นี่รับเข้าสวนไปผสมกับรุ่นอื่นนี่คือได้สีโคตรสวยแน่นอน 100% อ่ะ มีตัวไหนอีก ตัวนี้ FH 35 ค่ะ รู้สึกจะมีพี่หนึ่งท่านถือน่าจะเป็นพี่นุกเนาะ ตัวนี้ความโดดเด่นของเขาคือลายด่างที่ค่อนข้างสเตียมาก ทรงฟอร์มสวยนี่ทุกคนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้อยู่ในดัมโบลาน Yellow Sapphire เช่นกันนะคะ FH 35 ค่ะ ตัวนี้ FH 18 ตัวนี้เป็น Night Shield ค่ะ นี่การเข้าสี อันนี้เป็นไฮบริดจันเงินนะคะ พี่ๆจ๋า นี่มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านถือด้วย มีคนชื่นชอบเยอะมาก เพราะว่าอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นเนาะ นี่ทุกคนดู เขาไปมีความคล้ายคลึงกับโคโลคาเซีย การขึ้นก้านขึ้นโยงแบบนี้นะคะ นี่เป็นการผสมผสานที่ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็น FH 18 ค่ะ นี่พามาชม Pink Pastel นี่ค่ะ การเข้า layer สีของ Pink Pastel Pink Pastel เป็นอีกรหัสหนึ่ง FH 45 นะคะ ซึ่งมีฟอร์มใหญ่มากๆนะทุกคน เน้นย้ำว่ามากๆนะคะ แล้วก็นี่ layer ด่างของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นไหมคะ เราก็เลยอยากให้ชื่อเขาว่า Pink Pastel เพราะว่าเรารู้สึกเขามีความสีเข้าละมุนโทนอบอุ่นในสีชมพูเห็นไหมคะ เฟดสีแบบนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันดัมโบลาน Yellow Sapphire เช่นกันค่ะ โอ้โห มีหลายต้นเลย นี่อันนี้ก็45ใช่ไหม อันนั้นคือ Dark Choc Dark Choc นี่การเข้าสี Dark Choc ค่ะ ทุกคน นี่ Dark Choc FH 57โอ้สวยงามมากทุกคนนี่ อ่ะ ไปต่อมีต้นไหนอีก นี่สฟิงค์สฟิงค์โอ้โห นี่ทุกคนดู นี่ค่ะสฟิงค์นี่เป็นไม้หลาย ๆ คนที่ทักมาจีบที่เพจเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้มีผู้คนให้ความสนใจเยอะมากสำหรับสฟิงค์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ FH 33 ค่ะโหตัวนี้อัตลักษณ์ยังไงพี่เก้
ตัวนี้เป็นออกใบกลมทรงใหญ่เนาะ
คล้ายๆกับ 20 นะคะ แต่ตัวนี้เรื่องอัตลักษณ์ฟอร์มใบหรือการขึ้นชั้น layer หรืออะไรต่างๆนะคะสำหรับฟอร์มใบเนี้ยเขาจะมีความสมมาตรค่อนข้างสูงมากนี่ จะบอกว่า code นี้มีตกพี่ๆหลายคนที่เข้ามาในสวนเยอะมากค่ะ ทุกคนดูนี่ฟอร์มใบเป็นออกใบกลมใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้สวยจริงค่ะ นี่ถ้าให้ได้เห็นต้นจริงจะรู้สึกว่าต้นนี้ค่อนข้างโดดเด่น ตัวนี้ FH 33 ค่ะ สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูปิดท้าย FH 1อันนี้อะไรเอ่ยพี่เก
ตัวนี้ FH 55
55เอ๊ะรู้สึกใครถือบ้างตัวนี้
เจียม
พี่เจียมอ๋อนี่ค่ะ ต้นนี้ยังแทบไม่ได้ปล่อยเลยนะคะ นี่ทุกคนดูอัตลักษณ์ความใบ เขาค่อนข้าง unique พอสมควรนะ นี่ความใบแหลมรู้สึกจะมีพี่ท่านหนึ่งถือคนเดียวเองต้นนี้พี่เก้มีจำนวนไหมเนี่ย
มีไหมมีทำอยู่
นี่ค่ะ ใครสนใจใบอย่างนี้นะคะ ทักได้เลยตัวนี้เป็นไฮบริดจันเงินค่ะ นี่ตัวนี้46ชัดเจนเลยนี่ เห็นชัดเจนนี่ เดี๋ยวพาไปดู Red Dragon ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัมด้วยที่ให้เกียรติให้ชื่อไว้นะคะ นี่เป็นรหัสแรกที่เรา แบ่งไฮบริดออกจากสวน FH เลยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ มีจำนวนอยู่เหรอได้เลยนี่ค่ะ Red Dragon ค่ะ ให้ชื่อแล้วนะคะ นี่สวยมากค่ะ สะโพกใบหรือหูเขาจะฉีกออกแบบนี้เลยอย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่สวยค่ะ นี่ FS2 เนาะ เขาออกดอกเปลี่ยนหน้าไม้ นี่นะคะ เราตั้งแม่ใหม่แล้ว เดี๋ยวค่อยมาชมกันอีกทีสำหรับ FS2 นะคะ นี่สวยนี่ไง20พี่เกใช่ไหม นี่ทุกคนค่ะ FS20 เห็นไหมคะ จะใกล้เคียงกับ FS 33นะ แต่ 33เขาจะมีความมินิมอลกว่า แล้วก็ค่อยๆขึ้น layer ชั้นค่อนข้างสวย แต่อันเนี้ยเขาจะใบกลมหูห่างยกเห็นไหม มันจะไม่มีวันที่หูเขาจะมาชนกันเลยนะคะ นี่ สำหรับ FH 20นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ พามาชมกันเบื้องต้นค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทำฟอร์มให้สวยที่สุด แล้วก็นำรูปขึ้น PDF นะคะ นี่